ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะจะมาสรุปผล Play-off นะคะของ J2 ฤดูกาล 2024 นะคะทุกคนแล้วก็ทีมไหนที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นบนลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าบ้าง ก็มาดูกันเลยนะคะทุกคนเรื่อง Play-off ก่อนละกันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับ J2 เนี่ยเขามีเปิดโอกาสให้ Play-off 4 ทีมกันด้วยนะคะทุกคนก็คือใน Play-off นัดแรกนะคะ ก็เป็นการเจอกันของวีวาเรนนะคะ พบกับเวกันตะเซนไดนะคะทุกคน วีวาเรนเนี่ยมีอันดับที่ดีกว่าเซนไดนะ แต่ว่าแล้วแข่งในบ้านด้วย แต่ว่าผลปรากฏนะคะเซนไดสามารถเอาชนะไปได้นะคะด้วยสกอร์ 4-1 นะคะทุกคน แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็เป็นการเจอกันของยามากาตะนะคะ เปิดบ้านเจอกับโอคายาม่านะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เหมือนกันนะ เจ้าบ้านเนี่ยยามากาตะนะคะ แพ้ไป 3-0 นะคะ ทุกคนอันดับดีกว่าด้วยนะ แต่ว่าแพ้ทางโอคายาม่าไป 3-0 นะคะทำให้เพลย์ออฟนัดชิงเพื่อชิงตั๋วขึ้นไปเล่นบน J1 นะคะ เป็นการเจอกันระหว่างเวกันตะเซนไดและฟาจิอาโนโอคายาม่าเราก็ได้คู่ชิงนัดเพลย์ออฟมาแล้วใช่ไหมคะ ฉันดูไปนะเมื่อวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมนะคะ ทุกคนแข่งกันที่บ้านของฟาจิอาโนโอคายาม่านะคะทุกคน มันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีด้วยแล้วคืออะไร อันนี้ตั้งใจหรือเปล่า เพราะว่ารอบๆสนามต้นไม้เนี่ยใบไม้มันกำลังเปลี่ยนเป็นสีแดง ซึ่งมันคล้ายคลึงกับสีเสื้อที่เป็นชุดเหย้าของทางโอคายาม่าด้วยนะทุกคนอีฉันเห็นก็แบบโอ้ไม่สวยจังนะคะ ดูผ่านช่องทาง BG Sport นะคะ ทุกคนเขาถ่ายทอดสดให้ดูก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของเกมรอบ Play-off นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า โอคายาม่าเนี่ยมีอันดับที่ดีกว่าเซนไดนะคะทุกคนแล้วก็ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยทางโอคายาม่านะคะ สามารถเอาชนะมาได้ถึง 4 ครั้งนะคะ แล้วก็เสมอกัน 1 ทางด้านของเซนไดก็คือไม่เคยชนะเลยนะทุกคน แล้วก็ในวันที่แข่งเมื่อวันที่ 7 เนี่ยสิ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญเพื่อแย่งตั๋วกันนะคะ ก็คือโอคายาม่าเนี่ยเสมอหรือชนะก็สามารถเลื่อนชั้นไปสู่ J1 ได้เลยนะคะ การันตีเลย แต่ว่าเซนไดเนี่ยเงื่อนไขมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือจะต้องเอาชนะให้ได้นะคะทุกคน ซึ่งในเกมเนี่ย มันไม่ได้ไง คือจังหวะโต้กลับของทางเซนไดนี่คือยากลำบากมากเลยนะ คือโอคายาม่านี่คือรับกันแน่นนะคะ คือรับไม่ได้รับแน่นอย่างเดียวนะ โต้กลับเร็วด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นทางโอคายาม่านะคะ สามารถทำประตูขึ้นนำได้ก่อนนะคะ 1-0 อีฉันก็ลุ้นนะ เกมนี้ต้องบอกก่อนสำหรับอีฉันนะ แผนการของอีฉันก็คือ อยากให้โอเคโอคายาม่ายิงแล้ว 1-0 ครึ่งหลังมาเนี่ยก็คืออยากให้ทางเซนไดอ่ะยิงคืนนะคะยิง 2 ลูกก็คือขึ้นนำเป็น 2-1 ใช่ไหมแล้วก็สักนาทีที่ 89 เนี่ยอีฉันอยากให้ทางโอคายาม่ายิงตีเสมอเป็น 2-2 ดราม่าปะนี่ว่ามันน่าจะสนุกมากๆนะคะทุกคนแต่แฟนๆของ2ทีมนี้อาจจะไม่สนุกนะคะแต่ว่าผู้สังเกตการณ์อย่างอีฉันก็คือเอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็น่าสนุกนะคือมันจะได้ลุ้นกันแบบจนนาทีสุดท้ายไปเลยทุกคนแต่ว่าเรื่องจริงมันไม่เป็นเหมือนที่มโนนะคะทุกคนเพราะว่าโอคายาม่านะคะก็สามารถซัดประตูที่2ได้นะคะก็ขึ้นนำเป็น 2-0 เลยนะคะทุกคนส่วนครึ่งหลังเนี่ยไม่มีประตูเกิดขึ้นนะคะทางเซนไดอ่ะก็ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาเหมือนกันชื่อจอร์จซัมติงทำให้ทางเซนไดเนี่ยมีโอกาสในการที่จะลุ้นทำประตูได้น่าจะ1ครั้งมั้ง แล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยนะคะทุกคนของเซนไดชื่อจอร์จใช่ไหมส่วนของโอคายาม่ามีอยู่คนนึงอะที่เป็นพี่บ่าวตัวใหญ่ๆอะอันนั้นคือโอ้ใครปะทะด้วยก็คือเหมือน10ล้อชนมอไซค์อะทุกคนล้มสิครับระเนระนาดกันไปนะคะขอโทษนะคือจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวหลังจากนี้จะพยายามตั้งใจทำความรู้จักสำหรับนักเตะน้องใหม่นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเราต้องเอ่ยชื่อพวกเขาแน่ๆนะคะใน J League 1นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในการแข่งขัน Play-off นัดชิงนะคะก็จบลงไปด้วยสกอร์ 2-0 นะคะเจ้าบ้านโอคายาม่าก็เอาชนะทางเซนไดผู้มาเยือนไปได้นะคะทุกคนแล้วก็ฉลองรับตั๋วเลื่อนชั้นในบ้านของตัวเองกับแฟนๆที่มากันแบบเป็นหมื่นอ่ะก็เลิศอยู่นะทุกคนถึงหมื่นปะวะ <laughs> ไม่รู้แต่สนามมันรับได้หมื่นหมื่นนิดๆอ่ะ 15,000 โดยประมาณนะ อันเนี้ยต้องขอบคุณทาง BG Sport อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาถ่ายทอดสดให้ดูจนกระทั่งแบบเฉลิมฉลองแชมป์กันเลยทุกคนแล้วก็มันจะมีจังหวะที่เขารอแบบช่วงพิธีการใช่ปะภาพบรรยากาศแฟนๆใช่ไหมก็ทั้ง2ทีมแฟนทั้ง2ทีมก็คือหลั่งน้ำตาทั้งคู่นะคะทุกคนทีมนึงเป็นน้ำตาแห่งความดีใจนะคะส่วนอีกทีมนึงก็เสียใจนะคะทุกคน ก็นั่นแหละมันก็เป็นชนีแลเป็นเหมือนกันเวลาทีมตัวเองแบบแพ้อะมันเศร้านะเข้าใจนะคะทุกคนสำหรับเซนไดนะก็ยังคงต้องเล่นอยู่ที่ J2 ต่อไปนะคะเดี๋ยวฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่นะคะสำหรับเซนไดส่วนโอคายาม่านะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ J League 1 อย่างเป็นทางการนะคะเย้ก็หวังว่านะคะจะได้มีโอกาสดูฟอร์มการเล่นของโอคายาม่าที่สนามด้วยเนื้อตาตัวเองนะคะทุกคนในฤดูกาลหน้าสำหรับโอคายาม่านะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับทีมน้องใหม่นะคะใน J League 1นะคะทุกคนรอติดตามได้เลยทีมจาก J2 ที่ได้เลื่อนขึ้นไปเล่นบน J1 นะคะทุกคนในฤดูกาล 2025 นั่นก็คือ ชิมิสึเอสเพาโยโกฮาม่า FC และฟาจิอาโนโอคายาม่านั่นเอง ก็วันนี้เท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ แล้วก็ฤดูกาล 2025 J League ปรับปฏิทินใหม่แล้วมันจะแข่งเร็วขึ้น เดี๋ยวมาอัปเดตกัน วันนี้ไปก่อนละ บาย